Beauty Blogger คนใหม่มาแล้วค่ะ
ไป กับแป้งจี
ลูกชอบแต่งหน้าทาเล็บมากแม่เลยจัดเครื่องสำอางเด็กจากแบรนด์ Punara มาให้ยกเซตเลยค่ะ ตัวนี้เป็นยาทาเล็บสูตรน้ำไม่เหม็นแล้วก็ไม่มีสารเคมีด้วยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะ เปลี่ยนสีเก๋ๆออกได้เลยค่ะ
สะดวกมากเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ยาล้างเล็บเลยค่ะ แต่ก่อนน้องแป้งจิ๋วชอบเอาเครื่องสำอางของคุณแม่มาเล่นมากค่ะ
ค่ะ
แม่ก็กลัวเขาจะแพ้ จนได้มาเจอกับแบรนด์
และ
Punara ที่เขาเป็นเครื่องสำอางเด็กออร์ผลิตจากธรรมชาติแม่ก็เลยมั่นใจให้ลูกเล่นได้อย่างปลอดภัยอย่าง palette ที่ทาตากับแก้มก็ทำจากแป้งข้าวบาเล่สินค้าทุกตัวเป็นออร์แกนิกผ่านการรับรองจาก
แกนิก ไทย สิ
มี glitter ด้วยนะคะ
EcoCert ตัวนี้เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เป็นเจล glitter เนื้อแน่นๆ ทาแล้ววิ้งไปทั้งตัวเลย
ท่าน
น้องแป้งจิ๋วเล่นแต่งหน้านี่ลดการดูจอไปเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
แถมยังได้เสริมสร้างจินตนาการของเขาไปอีกด้วย
ค่ะ
ใช้อันนี้ล้างหน้าค่ะ
เล่นเสร็จก็ใช้โฟมล้างหน้าของ Punara ปลอดภัยทุกขั้นตอนคุณแม่แนะนำเลยนะคะ เครื่องสำอางเด็กออร์แกนิกจากแบรนด์ Punara ค่ะ